สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปดูเรื่องราวของเจ้ากระต่ายน้อย หูยาวเพื่อนรักของผมกันครับ เจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้ชื่อกระดุมครับ วันนี้ผมเจอกระดุมกำลังนั่งจ้องแครอทหัวโต อยู่ในสวนอย่างหิวโหย หูย แครอทลูกนี้น่ากินจังเลย กระดุมพูดเบาๆ แต่ท้องมันร้องโครกครากเสียงดังเลยล่ะ ผมเลยเดินเข้าไปทัก กระดุมทำอะไรอยู่น่ะกระดุมหันมา อ้าว นายเองเหรอ ผมหิวแครอทมากๆเลย แต่ลูกมันใหญ่มาก กินคนเดียวคงไม่หมด ผมยิ้ม งั้นเรามาแบ่งกันไหมล่ะ กระดุมตาโต จริงเหรอ ดีเลย ผมจะได้มีเพื่อนกินแครอทด้วย เราสองคนช่วยกันกัดแครอทกันอย่างเอร็ดอร่อย เสียงดังกรุบกรุบสนุกสนาน แครอทหวานฉ่ำ อร่อยสุดๆไปเลย กินไปคุยกันไป แป๊บเดียว แครอทลูกใหญ่ก็หมดเกลี้ยง เห็นไหมครับ การแบ่งปันความสุขเล็กๆ น้อยๆ ให้เพื่อน มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเยอะเลยล่ะ อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆรอบข้างบ้างนะครับ บ๊ายบาย